อ่าโอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอ่าผมธนธนชูใจยังนะครับเป็นอีกคลิปหนึ่งในบรรยากาศที่อ่าอยู่อยู่อยู่ในห้องอะนะนะครับหลายคนอาจจะคุณหลายคนอาจจะสงสัยว่าตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนนะครับผมอยู่ที่ว่าการอำเภอจุฬาภรณ์นะครับที่ห้องอ่าพัฒนาชุมชนนะครับแล้วก็อยู่กับน้องๆนะครับจากมหาวิทยาลัยอ่าเกษตรไทยใหญ่ใช่ไหมครับน้องครับนะครับอ่าน้องๆก็เข้ามาติดต่อประสานงานนะครับในองค์พชพอดีผมก็เห็นว่าเอ๊ะนะครับน้องๆเนี่ย นักศึกษารุ่นใหม่นะครับเป็นคนรุ่นใหม่เข้ามาติดต่อประสานงานนะครับเรื่องของโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งหนึ่งอะไรนะหนึ่งมหาวิทยาลัยนะครับเป็นข้อมูลดีๆเป็นโครงการดีๆฉะนั้นแล้วเนี่ยผมเองก็ได้ถือโอกาสเนี้ยครับได้สื่อสารผ่านคลิปนี้นะครับให้น้องๆเขาเหล่าถึงภารกิจที่มาวันนี้ก็ดีครับหรือว่าจะเป็นเนื้อหาของโครงการคร่าวๆพอที่จะสื่อสารนะครับให้กับพี่น้องเครือข่ายของเรานะครับผู้นำแกนนำนะครับก็เปิดโอกาสตรงนี้นะครับให้น้องๆได้เล่าสิ่งที่น้องๆทำนะครับเชิญเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมนายยอดยุทธบุญญาธิการนะครับก็คือเป็นพนักงานของโครงการอ่ายกระดับเศรษฐกิจตำบลนะครับก็คือหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัยนะครับคืออ่าจะปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ตำบลควนต้องควาครับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะนางสาวอนนงกับแก้วนะคะ อ่าทำงาน จ้างหม้อของโครงการยกระดับ อะไรนะ
เศรษฐกิจ
โครงการอยู่สองที่อะค่ะสั้น
เออนะครับเออสั้นๆหนึ่งตำบลหนึ่งที่เราคุ้นๆก็คือหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัยอะเนาะนะครับน้องอีกคนละครับ
ๆค่ะหนึ่ง ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวยุภาพรแก้วสวัสดิ์นะคะ เป็นสมาชิกของโครงการนี้ด้วยนะคะ
ครับก็แสดงว่าน้องๆที่มาจากเกษตรไทยใหญ่เนี่ยมาลงพื้นที่ตรงเนี้ยมามาที่คนน้องความสามคนใช่ไหมเลือกกี่คนครับน้องครับ
ทั้งหมดมันยี่สิบคนครับ
ทั้งทั้งหมด ยี่สิบ
โอ้ยี่สิบเลย
แต่ว่าแต่ว่ามันจะแบ่งเป็นเป็นเอ่อบัณฑิตจบไหมบัณฑิตจบไหม
บัณฑิตสิบ ใช่บัณฑิตจดไม่สิบคน
จบไหมสิบคนประชาชนห้าคนแล้วก็นักศึกษาห้าคนครับ
อืม อืมโอเคนะทั้งหมดยี่สิบเลยนะครับลงไปดูอ่าใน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 แปลงในเนื้องานในพื้นที่ที่เราทำเนี่ยครับมีกิจกรรมอะไรมั่งอ่ะพอที่จะบอกบอกผ่านคลิปนี้ได้มั้งเขาทำอะไรได้มั่งเขาขุดเขาเจาะเขาทำอะไรได้อยู่มั่งไหมครับเขาทำรูปแบบประมาณไหน
ถ้าว่า ก็คือในโครงการนี้คือง่ายๆก็คือจะเป็นการยกระดับเศรษฐกิจ
ครับ
ในตำบลนะครับ
ครับ
ก็คือจะมันมีมันจะมีทั้งหมดห้าโครงการครับ
อ่า
หนึ่งโคโคที่ชาวบ้านเลี้ยงนะครับ
ครับ
แล้วก็สองจะเป็นอาหารแปรรูปก็คือเอาปลาดุกก็คือจะมาจะมาเป็นจะมาแปรรูปนะครับ
อืม
แล้วก็สองเลี้ยงสามเลี้ยงปลาสวยงามครับ
อืม
สี่เอ่อเกษตร ก็คือจะเป็นการปลูกผักเนี่ยครับคือส่งเสริมเอ่อ ส่งเสริมอาชีพให้กับชาวบ้านครับแล้วก็สี่ห้าจะเป็นโครงการอ่าสังคมสังคมจะแบ่งเป็นสามประเภทครับคือหนึ่งสาธารณสุขสองสาธารณภัยแล้วก็สามจะเป็น
ครับ
อนุรักษ์ธรรมชาติ
อนุรักษ์ธรรมชาติครับ
อืมซึ่งพื้นที่ที่เขาทำเนี่ยเขาทำในในกรอบของครัวเรือนแต่ละครัวเรือนหรือว่ามันมีพื้นที่กลางอยู่ในการทำกิจกรรมพวกนี้อะครับที่เรา
ยกระดับคนแต่ละครอบครัวไปเลย
คือ
อ๋อเป็นครอบครัวไปเลยนะครอบครัวนี้สมมติเรื่องโคนะ
สำหรับสำหรับผู้ผู้ที่สนใจครับผู้ที่ผู้ที่สนใจ
อืมอืมผู้เข้าร่วมผู้สนใจใช่ไหมครับถึงในคนน้องความีเยอะไหมมีมีกี่ครัวได้อ่ะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เบื้องต้นจะเป็นการสอบถามข้อมูลเบื้องเบื้องต้นก่อนครับลงพื้นที่เบื้องต้นก่อนแต่ว่ายังยังไม่ได้เจาะลึกถึงขนาดนั้น
อืม อ่ายังไม่ได้มีกลุ่มเป้าหมายที่ที่ฟิกตายตัวที่ใช่ไหมครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการสำรวจข้อมูลเนาะนะครับก็โอเคละนะครับจริงๆผมอยากถามมาเยอะว่านี่แหละนะครับแล้วก็พวกเราที่เห็นอยู่ก็คงจะอยากอยากที่จะมีข้อมูลมากกว่านี้นะครับแต่ด้วยที่ว่าน้องๆเขาก็ต้องเดินทางต่อและอีกอย่างหนึ่งเพื่อไม่ให้อ่าเป็นการรบกวนอ่าพวกเรามากจนเกินไปนะครับแต่ว่าหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัยนะครับอย่างน้อยๆเราได้ดูแล้วว่าในอำเภอจุฬาภรณ์เราพื้นที่ที่ถูกอ่าคัดเลือกมาก็คือพื้นที่ตำบล
ขวนหนองควา
เออกวนน้องกว่านะครับอ่ามีได้อ่าฝากพีๆเพิ่มเติมไหมครับ ไม่เนาะไม่วันนี้เปิดโอกาส ให้โยอ่าปอชอนิดหนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จากลากันในคลิปนี้ครับวันนี้มาข้ออะไรนะมาทำอะไรได้นะครับมาครู
เอ่อมาข้อข้อมูลพื้นฐานนะคะจากพีพัฒนาชุมชนนะคะ
ครับ นะครับอืมโอเคก็ดีกับเราไหม
เอ่อแกให้ความร่วมมือดีมากเลยค่ะ
โอเค โอเค
พีครับพีให้พีพีให้ความร่วมมือ
ครับไอ้ไอ้นี่อ่าให้ทางผู้ผู้ชมผู้ฟังคิดเอาเองว่าเราเตรียมกันไหมนะครับโอเคครับไม่รบกวนไปมากว่านี้เดี๋ยวก็เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณน้องๆแหละครับขอบคุณพี่ๆพนักงานชุมชนทุกท่านนะครับคงจะต้องจากลากันคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไอ้ยา ไปได้นะ